สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์ RapBiT นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับของสุดยอดยีน สุดยอดยีนตอนที่ 2408 เข้าสู่ Core Area ราชินีจิ้งจอกอยากจะไปที่ดาวใต้น้ำในทันที เพื่อจะดูว่าหานเซินนั้นเอากระจก Night Spin Destiny ออกมาจากหอคอยโชคชะตาได้หรือเปล่า แต่ไปสั่งหลังสั่งให้เธอไปทำบางอย่างทำให้เธอยังไม่มีเวลาไปที่ดาวใต้น้ำเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวตนที่แท้จริงของเธอถูกเปิดเผย เธอต้องระงับความใจร้อนไปก่อน แต่ราชินีจิ้งจอกไม่สามารถหยุดคิดได้เกี่ยวกับหานเซิน ทำให้รูปปั้น Secret Blood ทำงานขึ้นมาแล้ว แต่กลับรอดชีวิตมาได้ เธอไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนั้นได้ยังไง เมื่อนานมาแล้วผู้นำของ Secret ได้ใช้รูปปั้น บัตร Secret เพื่อควบคุมลูกน้องของเขา แม้แต่คนที่เป็นระดับเทพเจ้าก็ไม่สามารถต่อต้านมันได้ แถมรูปปั้น Secret Blood บนหลังของฮันเซนยังถูกวาดด้วยเลือดของ Ancient Blood Dragon Lady อีก รูปปั้น Secret Blood แบบนั้นจะถูกใช้กับคนที่เป็นระดับเทพเจ้าเท่านั้น แต่ฮันเซนเป็นแค่ดยุคคนหนึ่ง เขายังไม่เป็นระดับราชันเลยด้วยซ้ำ และแบบนั้นเขารอดชีวิตมาได้ยังไงกัน ราชินีจิ้งจอกรู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก แต่มันยังอีกสักพักหนึ่ง เธอถึงจะมีเวลาไปที่ดาวใต้น้ำเพื่อหาคำตอบ หลังจากที่ฮันเซนกลับไปที่เมืองใต้น้ำ เขาก็เริ่มศึกษาเกี่ยวกับ กระจก Night Spin Destiny แต่เขาก็ไม่ได้พบอะไรที่พิเศษเกี่ยวกับมัน เขาลองใส่พลังของตัวเองเข้าไปในกระจก แต่เขาไม่สามารถให้มันทำงานขึ้นมาได้อีกครั้งได้ ทางเลือกเดียวของเขาก็คือการหยดเลือดลงไปบนหิน โดยหวังว่ามันจะยอมรับเขาในอนาคตข้างหน้า แต่ทุกครั้งที่หันเซินหยดเลือดลงบนกระจก มันเรืองแสงขึ้นมาพร้อมกับเงาของจิ้งจอกเก้าหาง เมื่อเงานั้นหายไป เลือดที่หันเซินหยดลงไปก็จะหายไปด้วย หันเซินพยายามจะใช้วิธีเดียวกันกับเจ็ตรัม แต่มันดูเหมือนจะไม่ได้ผล นี่ราชาเป่านำกระจก Night Spin Destiny ไปไว้ในหอคอยโชคชะตา แล้ววางมันเอาไว้ใต้รูปปั้นอย่างนั้นเหรอ ถ้าใช่ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกัน หันเซินไม่สามารถหาคำตอบได้ หันเซินใช้แฟรี่น้ำและน้ำเต้าหยก เพื่อช่วยฝึกฝนจิตแห่งดาบของตัวเอง และด้วยเหตุนั้นหันเซินจึงรู้สึก ราวกับว่าจิตแห่งดาบของเขากำลังจะเลื่อนระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง หันเซินไม่สามารถลอกเลียนแบบจิตใจแห่งดาบพราวโบนของดาบคลั่งได้ แต่เขาสามารถใช้จิตแห่งดาบของตัวเอง เพื่อต่อสู้กับจิตแห่งดาบของดาบคลั่ง ที่ถูกจำลองโดยแฟรี่น้ำได้ ในตอนแรกจิตแห่งดาบเขาพ่ายแพ้อย่างราบคาบ แต่หลังจากผ่านไปสักพัก หันเซินก็เริ่มที่จะต้านทานมันได้ จิตแห่งดาบของดาบคลั่งนั้น ไม่ได้เหมาะสำหรับหันเซิน ดังนั้นเขาจึงไม่คิดใช้มันโดยตรง แต่เขาใช้มันเหมือนกับ หินเจียเพื่อที่จะรับจิตแห่งดาบของตนเอง ไม่สำคัญว่าจิตแห่งดาบของดาบคลั่งจะแข็งแกร่งสักแค่ไหน ยังไงมันก็ไม่ใช่ของเรา มันเป็นของเราก็ได้ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้เท่านั้น ถึงแม้การพัฒนาแบบนั้นจะเป็นอะไรที่ช้ากว่า เมื่อเทียบกับการลอกเลียนแบบจิตแห่งดาบของดาบคลั่งโดยตรง แต่หานเซินก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร เขามีเวลา ที่จะค่อยๆพัฒนาจิตแห่งดาบของตัวเองไปทีละนิด ถึงแม้หานเซินครอบครอง คอยีน ถึงแม้หานเซิน จะมีคอยีนระดับราชันอยู่เป็นจำนวนมาก แต่เขาก็ยังจำเป็นต้องหาพวกมันเพิ่มอีกในวันข้างหน้า ดังนั้นหานเซินจึงมีแผนที่จะกลับเข้าไปใน core area จักรวาล เพื่อลาก คอยีนมาเพิ่ม ยังไงซะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะเก็บตุนพวกมันเอาไว้แต่เนิ่นๆ หานเซินคาดเดาไม่ผิดแล้วก็ ยีนซีโนเจเนอีกระดับราชัน100ยีน อาจจะเพิ่มอาณาเขตราชันให้เขา1ระดับเท่านั้น หานเซินผลักดันฟันเฟืองจักรวาลของตัวเอง เพื่อเข้าไปใน core area จักรวาลอีกครั้ง เขากลับไปยังตำแหน่งเดิมที่จากมา ซึ่งมันไม่ไกลไปจากดาว Water Zone นัก ซึ่งมันไม่ได้ไกลไปจากดาว Dark Zone นัก หานเซินไม่กล้าไปเหยียบดาว Dark Zone อีกครั้ง จนกว่าเขาจะแข็งแกร่งพอ การไปยั่วยุแมลงประหลาดนั่นไม่ต่างไปจากการฆ่าตัวตาย ร่างกายเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด ไม่ได้ทำให้เขาเป็นอมตะ และเวลาจำกัดของมันก็เป็นอะไรที่น่าปวดหัว เมื่อเรากลายเป็นระดับเทพเจ้าแล้ว เราจะใช้ร่างกายเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด อย่างไม่จำกัดได้หรือเปล่านะ หานเซินสงสัยขณะที่บินออกไป ดอลล่าบังเอิญจังเลย เจ้าสนใจจะร่วมมือกับพวกเราอีกครั้งไหม เมื่อหานเซินบินไปได้ไม่นาน กลุ่มของดราก้อนวันและดราก้อนเอ็กก็บินเข้ามา ในครั้งก่อนมีเพียงดราก้อนวันและดราก้อนเอ็กเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้ ดราก้อนที่ติดตามพวกเขามาในวันนี้ จึงเป็นคนใหม่ทั้งหมด หานเซินยังไม่มีโอกาสได้ตอบ มันก็มีอีกกลุ่มบินเข้ามาจากอีกทิศทางหนึ่ง หัวหน้ากลุ่มของคนนั้นก็คือเดียรับเบอร์ ขณะที่เขาบินเข้ามาใกล้ เขาก็พูดขึ้นมา ถ้าพวกเจ้าร่วมมือกัน พวกเราขอร่วมมือด้วยคนจะได้ไหม หานเซินรู้สึกแปลกใจ เขาเพิ่งจะเข้ามาใน core area แต่คนสองกลุ่มนี้ก็หาตัวเขาพบแล้ว นี่ไม่มีทางเป็นเรื่องบังเอิญไปได้ ข้ารู้สึกเป็นเกียรติที่พวกเจ้าสละเวลามาชวนข้า แต่ครั้งนี้ข้าอยากจะออกล่าตามลำพังบ้าง บางทีโอกาสหน้า หานเซินปฏิเสธพวกเขาอย่างมีมารยาท เขาไม่รู้ว่า คนเหล่านี้ต้องการอะไรกันแน่ ดังนั้นเขาจึงไม่อยากจะร่วมมือด้วย หานเซินเตรียมตัวที่จะจากไป แต่เดียรับเบอร์ก็พูดขึ้นมา ไม่เป็นไร ถ้าเจ้าไม่คิดจะร่วมมือกับพวกเรา แต่ข้ามีซีโนเจนอีกระดับ ราชันกลายพันธุ์หลายตัวที่พวกเราจะล่าได้ เจ้าสนใจที่จะไปดูมันหน่อยไหม หานเซินหยุดชะงักไป ซีโนเจนอีกกลายพันธุ์เป็นอะไรที่หายาก ดังนั้นการที่สามารถเดินทางตรงไปหาพวกมันได้ในทันที ช่วยหานเซินได้มาก ถ้าพวกเขาล่าซีโนเจนิอีกกลายพันธุ์ได้ หานเซินก็จะได้รับพลังของพวกมันโดยที่ไม่จำเป็นต้องฝึกฝน ไม่เลว ข้าเองก็มีเบาะแสเกี่ยวกับซีโนเจนิอีกกลายพันธุ์เช่นเดียวกัน ถ้าเจ้าสนใจแล้วก็ เจ้ารู้กฎการแบ่งปันของพวกเรา ดราก้อนวันพูดขึ้นมา หานเซินถูกยั่วยวนอีกครั้งด้วย2ข้อเสนอ ถ้ามันเป็นอย่างที่พวกเขาพูดจริงๆ การฆ่าซีโนเจเนอิกกลายพันธุ์ถือว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์ต่อหานเซินมาก แถมเขายังได้ส่วนแบ่ง 50% ของยีนทั้งหมดที่ล่ามา มันไม่มีความจำเป็นที่เขาต้องเสียสละ ตามหาซีโนเจเนอิกให้เหนื่อย โอกาสแบบนี้ถือเป็นอะไรที่หาได้ยาก หลังจากเงียบชั่วครู่ เพื่อครุ่นคิดหานเซินยังคงปฏิเสธข้อเสนอของพวกเขาทั้งสอง ถ้าหานเซินเลือกข้างในตอนนี้ เขาก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจ เนื่องจากหานเซินไม่ร่วมมือด้วย พวกเขายังคงฆ่าซีโนเจเนอิกกลายพันธุ์เหล่านั้นไม่ได้อยู่ดี ยังไงซะ พวกเขาก็จำเป็นต้องพึ่งพาความช่วยเหลือของหานเซินในอนาคต บางทีเขาอาจจะได้รับผลประโยชน์มากขึ้นกว่านี้ในภายหลัง ดราก้อนวันและเดรับเบอร์ดูจะคาดเดาเอาไว้แล้วว่าหานเซินจะปฏิเสธพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้ผิดหวังอะไร พวกเขายังคงพูดคุยเกี่ยวกับหานเซินด้วยความร่าเริง โดยหวังว่าพวกเขาจะได้ร่วมมือกับหานเซินในอนาคตอันใกล้ ทำไมเจ้าถึงได้ดีกับเขานัก เจ้าคิดว่าเดสทรอยเยอร์อย่างพวกเราจำเป็นต้องพึ่งราชันอย่างเขาอย่างนั้นหรือ บาถามขึ้นมาเมื่อหานเซินจากไปแล้ว เดรับเบอร์เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่บาเชื่อฟัง ถ้าเดรับเบอร์ไม่อยู่ที่นี่ เขาก็คงจะเริ่มต่อสู้กับหานเซินไปแล้ว มันไม่ใช่เพราะว่าบาไม่ชอบหานเซิน เขาก็แค่ชื่นชอบการต่อสู้กับคนที่เก่งกาจเท่านั้น เดรับเบอร์พยักหน้าและพูด ใช่ พวกเราจำเป็นต้องพึ่งพาคนอย่างเขา เมื่อเห็นบาเงียบไป เดรับเบอร์ก็ถอนหายใจออกมาและพูด พวกเราจำเป็นต้องพึ่งเขาก็เพราะว่าเขาแข็งแกร่งกว่าพวกเรา สมาชิกระดับเทพเจ้าของเผ่าเราอาจจะแข็งแกร่งกว่าเขาก็จริง แต่เรื่องนั้นไม่ได้สำคัญอะไร เพราะพวกเขาเข้ามาใน Core Area ไม่ได้ ถ้าพวกเขาเข้ามาไม่ได้ สมาชิกระดับเทพเจ้าเผ่าอื่นๆ ก็เข้ามาไม่ได้เช่นกัน มันจะเป็นเรื่องใหญ่อะไร บาพูดอย่างไม่พอใจ เดระเบอร์ยิ้มและพูด มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไร แต่ถ้าพวกเราต้องการจะลากซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าใน Core Area พวกเราจำเป็นต้องพึ่งพาเขา เจ้าคิดว่าเดสทรอยเยอร์ระดับราชันจะหนีจากซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าได้อย่างดอลลาร์ที่ทำอย่างนั้นหรือ ถ้าพวกมันไม่มีอาณาเขตที่จำกัดพลังซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าธรรมดาฆ่าข้าไม่ได้ บาพูด เจ้าเป็นเดสทรอยเยอร์ระดับราชันที่ดีที่สุดที่พวกเรามี แต่ลำพังเพียงแค่เจ้ากับการล่าฆ่าซีโนเจนิกเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ พวกเราอาจจะทำได้สำเร็จ แต่พวกเขาก็ต้องสูญเสียเป็นอย่างมาก แต่ถ้าทำได้ด้วยความช่วยเหลือจากดอลลาร์ โอกาสสำเร็จของพวกเราก็จะสูงขึ้น และพวกเราก็ไม่ต้องสูญเสียมากนัก นั่นถือเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรือ เดรับเบอร์ถามบาครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ